สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ก็คือ Relaxed Coloring สำหรับการแนะนำในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้น เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะแนะนำว่า Relaxed Coloring คืออะไร ในขณะที่รายละเอียดอะไรต่างๆ เราก็จะกล่าวในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในเรื่องชื่อคำว่า Relaxed Coloring นะครับ มันมีชื่ออื่นอีกหลายชื่อที่นิยมใช้กันเหมือนกันก็คือ defective coloring กับ improper coloring ตัวที่เรียกว่า improper coloring เพื่อให้มันแตกต่างจาก proper coloring นะครับ ใน proper coloring นี่สองจุดที่ประชิดกัน adjacent กัน ห้ามสีเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้บอกว่ามันเป็น improper ก็คือไม่ต้องเป็น proper ก็ได้นะครับ ก็คืออนุญาตอาจจะมีบางจุดที่ประชิดกันจะเป็นสีเดียวกันได้ หรือเรียกว่า defective coloring หรือ relax coloring relax ก็คือการผ่อนคลายเงื่อนไข ผ่อนคลายเงื่อนไขของ proper coloring แต่เราจะใช้ชื่อในบทนี้จากนี้ไปว่า relax coloring เนื่องจากว่าถ้อยคำมันมีลักษณะเป็นทางบวกมากกว่าคำว่า improper นี่แปลไปอีกทางหนึ่งก็ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมกับการให้สีประเภทนี้ เพราะว่ามันก็เหมาะกับบางงานนะครับ หรือคำว่า defective ตัวนี้ก็แย่เหมือนกัน ก็คือว่าเป็นการให้ให้สีที่มีข้อบกพร่อง ซึ่งจริงๆมันมันไม่ได้มีข้อบกพร่องนะครับ เรามีเงื่อนไขอย่างไร เราก็ทำตามนั้นนะครับ เราจึงใช้คำว่า relax coloring ซึ่งมันก็มีถ้อยคำที่ก็อย่าง relax ก็คือผ่อนคลาย อาจจะมีข้อเสียบ้างสำหรับคำนี้นะครับ relax กัน coloring เวลาที่เราค้นหาในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าค้นหาคำนี้เราอาจจะไปเจอเกี่ยวกับรูปในการระบายสีเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายอะไรประเภทนี้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางกราฟของเรานะครับ ทีนี้เราจะ กล่าวอีกอย่างหนึ่งถึงว่าเป็นการให้สีในลักษณะที่แต่ละ color class นะครับ ไม่อาอาจจะเป็น non independent set ได้ ก็คือสำหรับใน proper coloring นี่แต่ละ color class จุดที่มีสีสีเดียวกัน เซตของจุดยอดเหล่านั้นมันจะเป็น independent set ก็คือจุดยอดในเซตนั้นไม่มีเส้นเชื่อมกันหรือไม่ประชิดกันนะครับ แต่ว่าใน Relaxed Coloring นี่เราอนุญาตให้ให้ไม่เป็น independent set ได้ แต่ว่านะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะให้สีแบบไหนก็ได้เหรอ ไม่ใช่นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขอะไรต่างๆ ซึ่งเงื่อนไขที่ใช้มากที่สุดเราจะพูดกันต่อ ในคลิปนี้นะครับ ในการใช้งานนะครับ งานบางอย่างนะครับ งานบางอย่างจะถูกแทนด้วยจุดยอดนะครับ ในขณะที่วัสดุอุปกรณ์หรือทรัพยากรถูกแทนด้วยสีนะครับ การที่ใช้ทรัพยากรเดียวกันอาจจะทำให้เกิด conflict ข้อขัดแย้งนะครับ หรือว่ามันมีภาระอะไรที่เกิดเกิดขึ้น เช่นสมมติว่างานมีงานสองงานนะครับ ที่ต้องการใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกัน ซึ่งเราก็อาจยอมให้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสามเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไปไปแล้ว อาจจะมีมีปัญหาเราก็จะอาจจะให้มันมีความขัดแย้งหรือภาระที่เกิดเกิดขึ้นมีการจำกัดนะครับ Relaxed Coloring มันจะเป็นตัวแบบที่เหมาะสมนะครับสำหรับการจัดสรรทรัพยากรนะครับ ที่แต่ละงานนะครับ สามารถที่จะรับภาระหรือรับข้อขัดแย้งได้ภายในขอบเขต ประการหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าขอบเขตนั้นจะกำหนดมาอย่างไรนะครับ แต่ว่าใน proper coloring นี่ห้ามมีข้อขัดแย้งกันนะครับ เส้นเชื่อมแสดงถึงข้อขัดแย้งห้ามให้สีเดียวกัน แต่ว่าใน Relaxed Coloring มันก็จะมีลักษณะที่สีเดียวกันได้ประมาณหนึ่งขึ้นอยู่กับเงื่อนไข Relaxed Coloring ที่ใช้กันยอดนิยมที่สุดนะครับ ก็จะเป็นประเภทที่จะกล่าวถึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นให้ วี ไอ นะครับ เป็น Color Class ของสีที่ I ก็คือประกอบด้วยจุดยอดทั้งหลายที่ได้รับสีที่ I เราจะเรียกการให้สี I ว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ถึง ดี เค Coloring นะครับ ถ้า วี ไอ นะครับ เป็น empty set เราอนุญาตว่าบางสีนะครับ สีที่ I อาจจะไม่ให้กับจุดไหนเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าให้แล้ว induce subgraph จี วี ไอ ที่เกิดขึ้นข้างในนั้นนะครับ maximum degree ของมันจะต้องมีจุดอาจจะมีไม่เกิน ดี ไอ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ดี ไอ แต่ละอันคืออะไรนะครับสำหรับแต่ละ I และเราจะเรียกกราฟ G ว่ามีคุณสมบัติ ดี หนึ่ง ดี สอง ถึง ดี เค colorable ถ้า G มันมี ดี หนึ่ง ดี สอง ถึง ดี เค coloring นะครับ Four Color Theorem สามารถที่จะเขียนใหม่ในรูปแบบของ Relaxed Coloring ว่าทุก planar graph นะครับ มีคุณสมบัติ ศูนย์ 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 colorable นั่นก็คือแต่ละ color class นะครับ color class ทั้งสี่นะครับ อาจจะเป็น empty set หรือถ้ามันมีจุดยอด induce มันออกมานะครับ มันจะจุดยอดทุกจุดจะมีดีกรีศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีเส้นเชื่อมระหว่างคลาสเดียวกันเลยนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่เป็น defect อ่าเป็น relax coloring จริงๆนะครับ ก็คือกราฟ เค สี่ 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 ตัวนี้มี สอง สอง อ่า มีคุณสมบัติ สอง สอง colorable เพราะเราสามารถให้สีในลักษณะอันนี้ได้นะครับ ผมให้สี อ่า ทีนี้ผมขอเขียนในลักษณะที่เขาใช้เป็นมาตรฐานนะครับ มีในลักษณะนี้แปลแปลว่าในวงเดียวกันนี้ไม่มีเส้นเส้นเชื่อมกัน ทึบๆในลักษณะนี้แปลว่าทุกจุดจุดสองจุดใดๆในแต่ละด้านนะครับ จะประชิดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เค สี่ สี่ ผมสามารถให้สีในลักษณะนี้นี้ได้ ให้ตัวนี้เป็นสีที่หนึ่ง หนึ่ง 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 แล้วก็สี สอง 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 ตัวนี้เป็น สอง สอง Coloring ทำไมถึงเป็น สอง สอง Coloring พิจารณา Color Class ที่หนึ่งนะครับ Induce ของมันจะเป็นกราฟนี้นะครับ จะเป็นกราฟกราฟนี้ที่มี minimum degree คือ สอง นะครับ Color Class ที่ สอง ก็มี minimum degree ของ induce subgraph ก็คือ สอง เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ทราบนิยามเกี่ยวกับ Relax Coloring รวมทั้งตัวที่เราจะใช้ใช้บ่อย ซึ่งจริงๆแล้ว Relax Coloring มันยังมีมากกว่านี้นะครับ บางอันก็อาจจะเป็นการให้สีในลักษณะที่แต่ละ Color Class อาจจะเป็น Forest ก็ได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Relax Coloring หรืออาจจะมีสมบัติอะไรต่างๆมากมายนะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาดูผลเกี่ยวกับ Relax Coloring ตัวอย่างเช่นสำหรับ G นะครับที่เป็น Outer Planar Graph จะได้ว่า G นะครับมีสมบัติ สอง สอง Colorable และนะครับ ก็ตัวนี้จริงๆเราทราบแล้วว่า Planar Graph นะครับ มันมีคุณสมบัติคือ ศูนย์ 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 Colorable แต่ว่าตอนนี้เราให้ดูตัวการพิสูจน์นะครับ ในรูปแบบของ Relax Coloring แบบง่ายๆ ว่าเราสามารถแสดงได้อย่างรวดเร็วนะครับว่ามันมีสมบัติ สอง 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 Colorable นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคุณคุณสมบัติที่ไม่ได้ไม่ได้เทียบเท่ากับสิ่งที่ดีที่ที่สุด แต่ว่าก็จะได้เห็นแนวทางการพิสูจน์นะครับ ก็ สอง อันนี้ก็จะอยู่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าสนใจในเรื่อง Relax Coloring ก็ติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ